สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะทุกคนค่ะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แต่ไม่ให้ไม่เป็นไรเลยค่ะนะคะมาค่ะเช้านี้นะคะเรารู้สึกว่าเอ้ยวันนี้เป็นวันดีๆสีเขียวเหนียวซับสีทองจ้วงซับนั่นเองนะคะทุกคนนะคะไพ่โกลเด้นนะคะทุกคนค่ะเราก็เลยตั้งชื่อ random ว่าปัญหาใดที่กำลังจะเดินออกไปจากชีวิตคุณปัญหาเรื่องราวใดที่กำลังจะเดินออกไปจากชีวิตคุณโดยที่คุณไม่ต้องเชิญมันกำลังจะออกไปที่คุณเจอแบบหนักหน่วงนั่นเองนะคะขออนุญาต มาค่ะนะคะขออนุญาตนะคะขออนุญาตสับไพ่นะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์นะคะที่ประทับใน ปัญหานะคะใดที่กำลังจะหลุดพ้นออกไปจากนะคะวงจรชีวิตของคุณนะคะปัญหาใดที่กำลังจะเดินออกไปจากนะคะวงจรชีวิตคุณที่คุณเจอแบบหนักหน่วงนะคะขออนุญาตค่ะ นะคะมาค่ะสำหรับคนที่ได้เข้ามาเจอแรนดอมนี้ณวันนี้หรือว่าวันไหนก็ตามนั่นหมายความว่าปัญหานั้นกำลังจะหลุดพ้นออกไปจากชีวิตคุณนั่นเองค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าคุณอยากจะได้หลุดพ้นออกจากปัญหานี้นะคะคุณจะได้หลุดพ้นให้คุณไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะให้คุณไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วขอให้ท่านตัดอุปสรรคปัญหานะคะถ้าใครนับถือศาสนาอื่นก็ขอนะคะกับพระเจ้าของคุณหรือนะคะถ้าใครไปไหว้ไหนไม่ได้ไม่สามารถลุกเหินไม่สะดวกลุกเดินเหินอะไรไม่สะดวกให้ไหว้อยู่กับที่อยู่ที่บ้านนะคะขอพรจากที่บ้านขอพรที่บ้านจุดธูปแก้อาถรรพ์จุดธูปสิบหกดอกหรือสามสิบหกดอกก็ได้เมื่อคืนนี้เราบอกแล้วนะคะปักธูปสิบหกดอกเราใต้เม้นแล้วนะคะและสามสิบหกดอกสามสิบหกดอกคือขอขมากรรมขั้นสูงนั่นเองชั้นสูงนั่นเองนะคะทุกคนและความสำเร็จนะคะจะเกิดขึ้นกับคุณจะได้หลุดพ้นออกแน่นอนค่ะไม่นานเลยค่ะเพราะว่านี่คืออะไรคะนี่คือมะเสงมะเสงงูเล็กนั่นเองมะเสงพ่นไฟค่ะอาจจะ ปีมะเสงก็ได้นะคะจะได้หลุดพ้นหรือว่าปีมะโรงกำลังจะคายออกนั่นเองนะคะหนึ่งดาบค่ะความสำเร็จอะไรถ้าคุณอยากให้หลุดพ้นมันจะหลุดพ้นแน่นอนค่ะในปีนี้แหละค่ะทุกคนค่ะแล้วนะคะนี่คือสาม นะคะสามเอ่อสามถ้วยนั่นเองนะคะ แล้วอะไรต่อคะนะคะ ปัญหาที่คุณเจอแบบหนักหน่วงนี้คือปัญหาอะไร ณ ในเวลานี้สถานการณ์ในชีวิตของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะนะคะ คุณอยากจะหลุดพ้นเหลือเกิน ให้คุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ The Wheel of Fortune เอ้ย The Hierophant นั่นเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังนำพาให้คุณได้หลุดออกจากปัญหานั้นค่ะ ไม่ว่าปัญหาจะหนักหน่วงแค่ไหน คุณเจอมาหนักแล้วค่ะ และมันก็กำลังจะหลุดพ้นนะคะ จะคลายออกมาเหมือนตอนนี้แหละค่ะ เห็นไหมคะ ดาบที่งูมันที่งูพันอยู่ มันกำลังจะคลายดาบออกมา เพราะความเจ็บปวดนั่นเองนะคะ ทุกคนมาค่ะ แล้วตอนนี้สถานการณ์คุณเป็นอย่างไรคะ ขอบคุณค่ะ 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 ทุกคน เมื่อกี้สามถ้วย สามถ้วยออกแล้วใช่ไหมคะ ทุกคนที่เราพูดว่าสามถ้วยอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน นี่คือสามถ้วยคุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองได้เลยค่ะ ความสุขความอิ่มเอมอีกครั้งหนึ่งในชีวิตคุณกำลังจะก่อเกิดขึ้นนั่นเองสามถ้วยค่ะนะคะ เตรียมตัวเฉลิมฉลองไม่ได้แปลความหมายไปจากอย่างอื่นเลยค่ะ สามถ้วยก็คือการเฉลิมฉลองบางคนนะคะ เตรียมตัวเลยค่ะนะคะ สิ่งเลวไม่ใช่สิ่งเลวร้าย สิ่งไม่ดีนะคะ สิ่งไม่ดี สิ่งที่เกิดปัญหาทำให้คุณกลืนไม่ได้คายไม่ออกอยากทานข้าวได้เยอะๆ ทานข้าวกับน้ำตา อย่างเงี้ยแหละค่ะ คุณจะไม่ได้ทานข้าวกับน้ำตาอีกแล้วนะคะ ทุกคน คุณจะไม่อ่อม คุณจะไม่ยมแล้ว นั่นเองนี่คือสามถ้วยค่ะ เตรียมตัวเฉลิมฉลองกับบางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดียววันนี้ค่ะนะคะ คุณจะได้ตัดปัญหาปัญหาจะออกไปจากคุณเองค่ะ โดยคุณไม่ต้องเชิญเดี๋ยวมันก็ไปค่ะนะคะ นี่คือสิ่งสำคัญเลยค่ะ ทุกคน บางสิ่งสี่ถ้วยค่ะ และนะคะ เตรียมตัวเฉลิมฉลองและมันออกมาว่าสี่ถ้วยบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันอาจจะไม่ทันใจคุณให้คุณรู้จักว่าเย็นให้พอรอให้เป็นนะคะ สี่ถ้วยนะคะ บางสิ่งบางอย่าง มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณ คุณอาจจะมองว่าเอ้ยสามถ้วยเราไปฉลองเราไปฉลองของคนอื่น ในแม่หมอบอกว่าเราเตรียมตัวเฉลิมฉลอง แต่นี่มันเป็นงานฉลองของเพื่อนเรานี่ ทำไมเราไม่ได้แบบนั้น อย่าไปคิดอย่างนั้น ให้คิดว่า อ๋อ นี่มันยังไม่ถึงเวลาของเรา นี่มันถึงเวลาของเพื่อนเราก่อน รออีกไม่นานหรอก เดี๋ยวมันก็ถึงเวลาของเรา และเมื่อนั้นแหละ ฉันจะตะโกนชนะแล้วเว้ย แบบนี้นะคะ ทุกคนคิดแบบนี้นะคะ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือชนะใจตัวเอง ชนะอะไรไม่สู้ชนะใจตัวเอง รักอะไรไม่สู้รักตัวเองนั่นเองนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ความเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะคะ คุณเป็นคนเข้มแข็งอยู่แล้วค่ะ ถ้าคุณเป็นควีน ถ้าคุณเป็นผู้หญิง Queen of Swords คุณเป็นคนเก่งนะคะ คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถคุณฉลาด อุปสรรคปัญหาน้อยใหญ่คุณเจอคุณคิดอย่างนี้นะคะ ปัญหาอุปสรรคน้อยใจฉันเจอมาหมดแล้วนะคะ เรื่องแค่นี้ เรื่องนี้มันถือเป็นจังหวะชีวิตให้มาทดสอบชีวิตฉัน ขอบคุณนะนะคะ ที่มาอยู่มาสอนให้ฉันได้เรียนรู้ชีวิตคน ได้เรียนรู้กับคนอื่นที่เขาทำกับฉัน ได้เรียนรู้อุปสรรคปัญหาที่ฉันเจอในวันนี้ ฉันจะจำเธอไว้ และเธอคือศาสตราจารย์ของฉันที่มาสอนสั่งให้ฉันได้เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานนั่นเองนะคะ แล้วก็ Queen of Swords คุณจะชนะทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองนะคะ คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะ จิตใจของคุณนะคะสำหรับคนที่เป็นผู้หญิงนะคะ จิตใจของคุณ คุณมีความแน่วแน่มุ่งมั่นนะคะ เราชื่นชมตัวคุณนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะอ่าช่วงนี้ก็นะคะ ไม่ต้องอ่อมไม่ต้องยม แล้วก็สิ่งพูดแต่สิ่งดีๆ พูดแต่สิ่งที่มันจะนำพาให้ตัวเองได้รับความโชคดี คุณมีคุณสร้างนะคะ ความโชคดีให้กับตัวคุณเอง คุณไม่ต้องรอนะคะ ให้ใครมาสร้างความโชคดีให้คุณเอง คุณรับโชคดี เหมือนคุณน้อมรับความโชคดีจากแรนดอมนี้ หรือแรนดอมอื่นๆ หรือคลิปอื่นๆของแม่หมอคนไหนก็ได้นะคะ ที่เขาหรือบอดแคสต์ที่ดีๆ แล้วความโชคดีมันจะปังเข้ามาหาคุณแบบคุณคิดว่า เฮ้ย มันมาได้ไงนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ทุกคน เพราะเราเจอมาแล้วเราถึงพูดได้นั่นเองนะคะ ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ ความเข้มแข็งของคุณเห็นไหมคะ แม้แต่หมีนะคะหมีที่ตัวใหญ่ขนาดไหนคุณยังนั่งบนหลังหมีได้นะคะ ถ้าคุณมีปัญหาที่คลี่คลายไม่ออก เดี๋ยวผู้ใหญ่จะมาคลี่คลายปัญหาให้คุณเองนะคะ ผู้ใหญ่บางคนคุณไปขอคำแนะนำจากเขา หรือผู้ใหญ่คนนั้นอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะเป็นบรรพบุรุษของคุณ อาจจะเป็นนะคะ สิ่งที่คุณเคารพนับถือนั่นแหละค่ะ ท่านจะมาคลี่คลายทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณเอง แล้วคุณจะปิ๊งแวบนะคะ ปัญหาเรื่องความรักความสุขของครอบครัวนั่นแหละค่ะ เพราะว่ามันขึ้นเป็นถ้วยขึ้นมา มันน่าจะเป็นปัญหานะคะ เรื่องจิตใจสภาวะจิตใจของคุณ เพราะมันขึ้นถ้วยนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณนะคะ แต่มันจะสำเร็จเด็ดขาดแน่นอนค่ะนะคะสำหรับคนที่เป็นผู้หญิงนะคะนะคะ ด้านความรักอาจจะเป็นปัญหาครอบครัวนั่นแหละค่ะ ซึ่งตอนนี้มันกำลังจะคลี่คลาย และมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ ทุกคน โอ้ เราบอกเลยปัญหาเรื่องครอบครัวเรื่องความรักค่ะ ปัญหานี้ที่กำลังจะหลุดพ้นออกจากคุณนะคะ ก็คือปัญหาครอบครัวและปัญหาชีวิตความรักของคุณนั่นเองนะคะ แล้วคุณนะคะ ตอนนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะได้มาโอกาสใหม่ๆ จะมีคนนะคะ นี่คือ Knight of Cup นะคะ คนที่นะคะเป็นผู้ชายอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป สามสิบ ยี่ สามสิบ ปี หรืออะไรก็ได้นะคะ จะมามอบชี้ช่องทางให้คุณ มอบโอกาสใหม่ๆให้กับคุณ ไม่ว่าคุณจะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะชนะทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ หัวหน้างานคุณอาจจะอายุอ่อนกว่าคุณหรือนะคะ อ่า คนที่มีปัญหาครอบครัวนะคะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง เดี๋ยวคุณจะมีโอกาสนะคะ ได้หลุดพ้นนะคะ เพราะว่ามันขึ้นด้านปัญหาปัญหาครอบครัวนะคะ ความสุขในชีวิตนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ ความสำเร็จต่างๆจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนค่ะนะคะ เพราะขึ้น Knight of Cup อัศวินถือถ้วยนั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือ Judgment นะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ Judgment นะคะ สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณปรารถนากำลังจะมาหาคุณค่ะ คุณปรารถนาที่คุณอยากจะมีความสุข คุณมองนั่งมองดูความสุขของคนอื่น ไม่ต้องไปนั่งมองดูความสุขของคนอื่นนับจากนี้ มองดูแต่ความสุขของตัวเอง รักแต่ตัวเอง บอกตัวเองโชคดี บอกตัวเองรวง รวย บอกตัวเองหล่อ บอกตัวเองสวย แล้วบอกให้ตัวเองว่าครอบครัวฉันนี่แหละ เป็นครอบครัวที่น่าอิจฉาที่สุด พูดอย่างนี้ถ้ามีปัญหาครอบครัวนะคะ รู้สึกว่านะคะ เพราะมันขึ้นถ้วยมาเนี่ยค่ะ สีถ้วย ครอบครัวฉันนี่แหละ เป็นครอบครัวที่ใครๆต่างก็อิจฉา ต่างก็อยากเป็นแบบครอบครัวของฉัน พูดแบบนี้กรอกใส่หูตัวเองค่ะ แล้วนั่นแหละจะนำพาให้คุณได้รับเร็วที่สุด นี่คือ Judgment สิ่งที่คุณปรารถนา คุณจะได้สมปรารถนาในชีวิตในครอบครัวของคุณนั่นเองนะคะ ปัญหาครอบครัวก็คือปัญหาหลักของชีวิตนั่นเองนะคะ ถ้าครอบครัวไม่มีความสุข บางพอครอบครัวไม่มีความสุข คุณไปทำงาน คุณก็ไม่มีความสุขนั่นเองนะคะ จริงไหมคะทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ทุกคน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถ้าใครเจอคลิปนี้ในเวลาไหน ให้รู้ไว้เลยว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญและคลิปนี้คือคลิปของคุณ คุณพูดแบบนี้ คลิปนี้คือคลิปของฉัน ของฉันเพียงคนเดียวเท่านั้น พูดแบบนี้เลยค่ะ นี่คือนะคะ เทวดาประจำตัวฉัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พร้อมที่จะกระโจนลงมาให้ฉัน กระโจนมาใส่ให้ฉัน ความสุขครั้งนี้ นี่คือแสงตะวัน The Sun Judgment คุณขอให้ชีวิตคุณรุ่งโรจน์เหมือน The Sun แน่นอนนะคะ ความสุขดาวพระศุกร์ย้ายแล้วค่ะ เราพูดเราลืมพูดถึงนะคะ ดาวพระศุกร์ย้ายเมื่อเมื่อวานนี้เองนะคะ ทุกคนเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด นั่นเอง ดาวพระศุกร์เป็นดาวศุภเคราะห์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแสงสว่างแห่งความสุข ความรุ่งโรจน์นะคะ เข้ามาในชีวิตคุณแล้ว The Sun นี่คือไพ่ Major Arcana มาพร้อมกันเลยค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ แล้วยังไงต่อคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ชีวิตคุณจะโชติช่วงชัชวาลนั่นเอง จ้าเลยค่ะ แสงจ้าเหมือนแสงพระอาทิตย์เหมือนแสงจักรวาลเลยค่ะ ทุกคนแล้วไงต่อคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 แล้วอะไรล่ะคะนะคะ ความสำเร็จความสุขนะคะ คุณปรารถนาจะมีเงินเหรอ แน่นอนคุณจะมีเงินเงินมาจากไหนคะ เงินมาจากการทำสวนไร่นาสวนผสมหรืออะไร ผลผลิตของคุณที่คุณหว่านไว้ เมื่อคุณลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง ชีวิตของคุณมันกำลังถึงฤดูเก็บเกี่ยว ฤดูเก็บเกี่ยวคือฤดูแห่งความหอมหวานแห่งความสุข พืชผลไม้อะไรต่างๆ เมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยว ชาวสวนชาวไร่ชาวนาจะมีความสุข เพราะนั่นหมายถึงว่าความสำเร็จของคุณเกิดขึ้นแล้วนั่นเอง ถ้าเปรียบเทียบเป็นชาวสวนชาวไร่ชาวนา เมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยว หมายถึงความสุขของเขาได้เกิดขึ้นแล้วก็เหมือนชีวิตของคุณ แสงตะวันแห่งวันใหม่ได้เกิดขึ้นแล้ว ฤดูกาลแห่งด้านการเงินเตรียมรับเงิน เตรียมเปิดบัญชีไว้เลยค่ะ บัญชีเลยเลยค่ะนะคะ เตรียมสลิปบัญชีไว้เลยค่ะ เงินหลั่งไหลเข้ามา ไหลรัวๆ ไหลเข้า ไหลเข้า ไหลเข้าทุกช่องทาง พูดแบบนี้นะคะ นะคะ ไม่ต้องไปอิจฉาใคร มีแต่คนอื่นเขาจะมาอิจฉาคุณ นั่นเองคิดแบบนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็ชื่นชมคนอื่น ไม่ต้องไปอิจฉา แต่ให้อุ๊ยทุกคน นะคะ และอะไรคะ บางคนจะได้เอาเงินไปลงทุนเงินของคุณครั้งนี้ คุณจะได้มาจากผลผลิตธุรกิจการงานของคุณ คุณจะมีการงานเข้ามาด้วยซ้ำนะคะ ความรุ่งโรจน์ของชีวิตกำลังจะเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากปัญหาของครอบครัว และแสงสว่างนะคะ ชีวิตใหม่มาพร้อมกับด้านการงาน ธุรกิจการงานของคุณจะเกิดธุรกิจที่สาม บางคนกำลังมองหาที่ทางที่จะทำธุรกิจที่สามด้วยซ้ำ สามไม้เท้า นั่นเองนะคะ ความสุขครั้งใหม่ในชีวิตในครอบครัว ทุกคนนะคะ และนี่คืออะไรล่ะคะ สิ่งที่คุณปรารถนามันจะมาเร็วมากค่ะ นี่คือ Knight of นะคะ Knight of Wands นะคะ อัศวินถือไม้เท้า การงานธุรกิจการงานของคุณจะถูกปลดล็อกได้อย่างง่ายดาย สิ่งที่คุณปรารถนาไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องครอบครัว นะคะ แล้วก็ ที่เราเห็นนะ มีไพ่ใบเดียวคือปัญหาเรื่องครอบครัวนะคะ อุปสรรคปัญหาต่างๆ ที่คุณเจอมามันจะคลี่คลาย แต่ตอนนี้ปัญหาที่จะหลุดพ้นออกไปจากชีวิตคุณคือ ครอบครัวค่ะ ที่ครอบครัวใครมีปัญหาใครอ่อมใครยม หรืออะไรก็ตาม คุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง คุณขอให้ชีวิตครอบครัวของคุณมีความสุข แน่นอนเมื่อครอบครัวนะคะ ครอบครัวเป็นปัจจัยหลักนะคะ ของ ของทุกสิ่งทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นเมื่อครอบครัวมีความสุข คุณก็จะทำงานได้อย่างมีความสุข การงานของคุณก็จะราบรื่นและพุ่งทะยานไปไกลมากจากสามไม้เท้า สร้างโรงงานด้วยตัวเอง ขยายอาณาจักรของตัวเอง และคุณก็จะมีลูกน้องที่มา support ลูกน้องที่พร้อมจะก้าวไปกับคุณนั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาค่ะนะคะ หรือว่าอะไรจิตใจของคุณที่มันอ่อมมันยม ไม่ ไม่ถึงกับอ่อมยมค่ะค่ะ มันเป็นเวลานานแล้ว และมันถึงเวลาช่วงจังหวะชีวิตที่คุณจะได้รับความสุขสักที แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับจิตใจคุณนะคะ ถ้าจิตใจคุณอ่อมคุณยม คุณก็ไม่ได้มีทางแบบ นะคะ เพราะฉะนั้นทำตัว alert เข้าไว้ เหมือนแม่หมอเนี่ยค่ะ แม่หมอทำไงให้มีความสุขทุกวันคะ ก็เรารักตัวเองนะคะ กอดตัวเองที่เราพูดกระจกไม่มีใครรักคุณเท่ากับคนที่อยู่หน้ากระจกของคุณนะคะ คุณส่องดูคุณส่องกระจกตอนเช้าแล้วค่ะ คุณจะรู้ว่าใครรักคุณมากที่สุด นั่นแหละค่ะ คือตัวคุณเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 เตรียมตัวเฉลิมช้าช้าได้พาเล่มงาม เราบอกแล้วไงว่าช้าช้าได้พาเล่มงาม เห็นไหมคะ นี่คือเก้าเหรียญ การเงินจะเข้ามา เงินนี้มาจากค่าในหน้า เงินนี้มาจากรายได้จากการขายสินค้า ขายอะไรที่เป็นเมกะโปรเจกต์ ขายอสังหาริมทรัพย์ ค่าโปรโมชั่นหรืออะไรต่างๆ นั่นเองนี่คือความมั่งคั่งร่ำรวยเศรษฐีนีนะคะ เป็นเศรษฐี เป็นอภิมหาเศรษฐี ความมั่งคั่งร่ำรวยกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ความอ่อมความยมอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะคลี่คลาย จุดธูปสิบหกดอกกับหรือว่าสามสิบหกดอกนะคะ ถ้าอยากให้เร็วนะคะ เดี๋ยวเราจะเม้นไว้เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนให้ทุกคนไปอ่านนะ เมื่อคุณได้เจอแสดงว่าชะตาของคุณกำลังนำพาให้คุณได้เจอสิ่งดีๆ นั่นเองนะคะ ทุกคนแล้วไงต่อคะ นะคะ แล้วไงต่อคะ แต่ถ้าเป็นลูกดวงแม่หมอเดี๋ยวแม่หมอส่งให้นะนะจ๊ะ จะได้แบบว่าอะไรอย่างเงี้ยเผื่อหาไม่เจอเนาะทุกคนต่อไปค่ะนะคะ แต่ถ้าเป็น เอฟ ซี ไม่มีใครเป็นลูกรักลูกชังนะคะ เอฟ ซี เราก็เม้นไว้ใต้เราไม่มีแบบว่า เออแบบรักน้อยรักมากไม่ค่ะ เราให้ทุกคนเท่าเทียมกันนะคะ ทุกคน ไม่ต้องคิดมาก คุณจะหมดภาวะนะคะ คุณจะหลุดพ้นออกจากสภาวะความเป็นกังวลการนอนไม่หลับ การที่กินยานอนไม่หลับคิดมากคิดเยอะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณจะมา เอ่อ คุณจะมี mindset ที่ดีขึ้นนะคะ คุณจะรักตัวเองมากขึ้น การรักตัวเอง มันก็คือการต่ออายุของคุณ ให้มีอายุยืนยาวมากขึ้น คุณอยากเห็นลูกคุณได้ประดับยศ คุณอยากเห็นลูกคุณได้มีรับปริญญา คุณอยากเห็นครอบครัวของคุณอยู่พร้อมพ่อแม่ลูกไหมคะ นี่แหละค่ะ คุณอยากเห็นลูกคุณประกอบธุรกิจต่อยอดจากธุรกิจของคุณไหมคะ คุณอยากนะคะ เป็นเจ้านายของตัวเองไหมคะ นี่แหละค่ะนะคะ เมื่อคุณเลิกอ่อมเลิกยม เลิกคิดมาก แล้วสิ่งที่คุณจะได้มาคือนะคะ แสงตะวันแห่งวันใหม่ นั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ แล้วการงาน แล้วคุณจะไม่มีความเป็นกังวลอีกต่อไป การงานของคุณจะโดดเด่น คุณไม่ต้องเป็นห่วงครอบครัวของคุณนะคะ ครอบครัวของคุณไม่ว่าจะเป็นพี่น้องญาติพี่น้องหรือถ้าใครมีลูกมีอะไรนะคะ ตอนนี้ธุรกิจการงานของคุณ ผลผลิตของคุณไม่ต้องเป็นห่วง แล้วพูดว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไป มันไม่ได้เกิดปัญหาอะไรเลย แค่คุณคิดไปเอง คิดล่วงหน้าเหมือนใส่เสื้อกันหนาวไว้ก่อนนั่นเองนะคะ ทุกคน แล้วไงต่อคะ นะคะ แล้วไงต่อ นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคะ นะคะ แล้วไงต่อนะคะ ทิ้งบางสิ่งบางอย่าง เมื่อคุณกำลังจะได้หลุดพ้นค่ะ คุณกำลังจะนี่คือการหลุดพ้น โอ้โห ไพ่ใบที่แปด แปดถ้วยคือคุณกำลังจะได้หลุดพ้นออกแน่นอน หลุดพ้นออกจากปัญหาความเป็นกังวลความคิดมากคิดเยอะในเรื่องการงานก็ตามนะคะ การงานของคุณที่หรือสภาวะการเงินคุณกำลังจะเดินออกจากสภาวะนี้ ปัญหากำลังจะออกจากคุณค่ะนะคะ ปัญหาที่มันเกิดกับคุณนั่นแหละค่ะ ปัญหาอะไรก็ตามกำลังจะเดินหนีออกจากคุณค่ะ เพราะคุณเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองได้เรียบร้อยแล้วนั่นเอง แปดถ้วยคือเจ้าปัญหากำลังจะเดินออกไปจากชีวิตคุณ และสิ่งใหม่ๆได้เกิดขึ้นกับคุณ มันบอกว่า อุ๊ย ขอโทษค่ะ พูดไม่เพราะ เขาบอกว่าไปก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยมาใหม่นะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะเธอมีความสุขเหลือล้นเหลือเกิน เราเลยไม่อยากอยู่ เพราะว่าเราคือนะคะ ความอ่อมความยม เรามาอยู่ใกล้ความสุขไม่ได้หรอก อะไรอย่างเงี้ย ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 แล้วนี่คือนะคะ เจ้าตัวปัญหาที่มันเกาะกินหัวใจ ที่มันทำให้คุณนอนไม่หลับ มันกำลังเดินออกไป แล้วอะไรเข้ามาแทนที่คะ นี่คือ The Empress ค่ะ ความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเป็นเพศแม่นะคะ เราบอกเลยว่านะคะ ชีวิตครอบครัวของคุณจะมีแต่ความเฟื่องฟูเข้ามานะคะ ปัญหาอุปสรรคนะคะ เจ้าปัญหากำลังเดินออกไปจากคุณ อะไรจะเข้ามาแทนที่ค่ะ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ในครอบครัวของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะปัดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ออกไปจากคุณนะคะ แล้วสิ่งที่คุณจะได้มาคือความสำเร็จ ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนั่นเองนะคะ นี่คือ The Empress ค่ะนะคะ ราชินีมหาราณียิ่งกว่าราชินีถือเหรียญยิ่งกว่า คือรวมรวมสี่ราชินีไว้ที่ The Empress เพราะ The Empress เป็นแม่ของอ่า The High Priestess นั่นเองนะคะ เป็นผู้มั่งคั่งร่ำรวยทุกๆด้านนั่นเองนะคะ ทุกคนปัญหาอุปสรรคของคุณได้เดินออกไปแล้วค่ะนะคะ ปัญหาที่คุณเจออยู่ณขณะนี้เดินออกไปแล้วค่ะนะคะ แล้วนี่คือความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ และความรักก็จะเข้ามานะคะ ครอบครัวของคุณถ้าใครอยากเจอรักนะคะ แน่นอนมันมันเกิดปัญหาความรักที่ไม่ได้ดั่งใจ ปัญหาครอบครัวด้วยก็ได้ ความรักจะเข้ามาหาคุณค่ะ ถ้าใครอยากมีความรักเป็นคนโสด คุณจะได้เจอคนที่ใช่ นั่นเองมันถึงจังหวะชีวิตของคุณ ถ้าใครมีครอบครัวอยู่แล้ว ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง นี่คือ Two of Cups นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ เตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆได้เลยค่ะนะคะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ แล้วไงต่อ ทุกคนนะคะ ถ้าคุณเจอปัญหาเรื่องการงานนับจากนี้ไม่มีปัญหาเรื่องการงานเลยค่ะ มีแต่คำว่าการงานพุ่งค่ะ การงานพุ่งทะยานนั่นเองนะคะทุกคน นี่คือแปดไม้เท้าความสำเร็จเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนั่นเองนะคะ ทุกคนแป๊บนึงนะคะ เราปรับโอเคนะคะ ปัญหาเรื่องการงานไม่มีค่ะนะคะ มีแต่ความสำเร็จงานก็จะพุ่งทะยานมาสู่คุณนี่คือแปดไม้เท้านั่นเองนะคะ คุณจะมีความสุขเมื่อครอบครัวคุณมีความสุข การงานคุณก็จะมีความสุขด้วยจริงไหมคะ Page of Swords อย่าใจร้อนนะคะ อย่าใจร้อนนะเรื่อง เพราะว่าถ้าเรื่องการงานคุณจะมีความใจร้อนนิดนึงนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ใหญ่หรือผู้หญิง ระวังเรื่องอารมณ์นะคะ ในด้านการงานนะคะ ในด้านการงานให้ระวังอารมณ์นิดนึง หรือว่าระวังคนที่มีอายุน้อยกว่าจะมาสร้างความปวดหัวให้กับคุณอายุเด็กที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ หรืออีกนัยยะสำคัญหนึ่งก็คือนะคะ ความใจร้อนของคุณหรือเด็กที่นะคะ มีอายุ ยี่สิบห้า ปีลงไปนะคะ จะทำให้คุณแบบ โอ้ จิตใจไม่ค่อยสงบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คือราชินี of Cup ราชินีถือถ้วย Queen of Cup ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะถ้าคุณเป็นเพศแม่นะคะน่าจะเป็นลูกของคุณนั่นแหละค่ะมาสร้างนะคะความปัญหาอะไรให้คุณและทุกอย่างกำลังจะมาลายหายสิ้นครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุขถ้าคุณเป็นผู้ชายก็เหมือนกันนะคะและนะคะหรือนะคะระวังความใจร้อนของคุณอะไรที่มันใช่ของเรามันจะมาหาเราโดยอัตโนมัติอะไรที่มันไม่ใช่ของเราเมื่อมันยังไม่ถึงเวลามันก็จะไม่มาหาเรานั่นเองจำไว้นะคะทุกคนนี่คือสิ่งนะคะ Queen of Cup นะคะคุณเป็นเพศแม่ที่ยิ่งใหญ่มากนะคะคุณมีพรสวรรค์คุณมี sixth sense นำพรสวรรค์นำความฉลาดของคุณดึงออกมาค่ะใครเห็นใครก็ หลงเสน่ห์คุณคุณเป็นคนที่เป็นคน introvert ผสม extrovert นะคะเนี่ยค่ะราชินีถือถือถ้วยเนี่ยค่ะเป็นคนโคตรใจดีนะคะแต่ว่าบางทีก็ใจร้ายกับตัวเองนะคะรักแต่คนอื่น ลืมรักตัวเองเพราะฉะนั้นต่อไปนี้คุณจะรักตัวเองมากขึ้นนั่นเองเมื่อคุณได้ดูคลิปนี้นะคะต่อค่ะ Temperance นะคะถึงเวลาถึงเวลาการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะถึงเวลาการเปลี่ยนแปลงมันถึงจังหวะชีวิตค่ะนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกนะคะมันถึงจังหวะชีวิตที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่สิ่งดีๆกับเขาสักทีความอ่อมความยมไอ้เจ้าปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันกำลังจะจบลงเนี่ยค่ะมันกำลังเดินออกมาแล้วค่ะปัญหาที่คุณเจอที่คุณนอนไม่หลับทำให้คุณนอนไม่หลับนั่นเองนะคะ Temperance คือ Temperance คือการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะทุกคนนะคะย้ายที่นอนย้ายอะไรก็ได้ ความสุข ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะและความสุขจะกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะความรักของแม่ต่อลูกเราคิดว่าคุณมีปัญหาเรื่องลูกแน่เลยเพราะมันขึ้นหกถ้วยหรือว่ารักครั้งเก่าจะกลับมาหรือครอบครัวคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะเตรียมตัวรับความสุขความเจริญรุ่งเรืองแสงสว่างแห่งวันใหม่กำลังเกิดขึ้นกับคุณแล้วปัญหาที่คุณเจอนะคะคือปัญหาเรื่องลูกปัญหาเรื่องการงานไม่มีนะคะเป็นปัญหาเรื่องครอบครัวภายในจิตใจของคุณนั่นแหละค่ะนะคะเป็นปัญหาของเด็กนะคะที่มาสร้างความลำบากใจให้คุณเป็นเด็กที่มีอายุ ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปโอ๊ย ยี่สิบห้า ปีลงไปนะคะแต่ถ้าใครไม่ได้เกี่ยวกับ ลูกนะคะก็คือนะคะปัญหาเรื่องความรักค่ะปัญหาเรื่องความรักหรือคนในครอบครัวของคุณนั่นแหละค่ะนะคะและนี่คือสิ่งใหม่ๆปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอมากำลัง จะเดินออกไปจากชีวิตคุณ ที่มันทำให้คุณปวดหัวปวดเหตุปวดอะไรต่างๆ สิ่งเก่าๆและปัญหาความรักถ้าใครเป็นคนโสดคนโสดนะคะ คุณตัดใจจากคนรักไม่ได้ คนรักเก่าจะกลับมา แต่คุณไม่เอากับคนรักเก่า คุณจะได้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณจะได้เจอรัก รักต่างวัยนั่นเองนะคะ ทุกคนหรือบางคนนะคะ ลูกหนี้จะเอาเงินมาให้คุณจะได้รับเงินก้อนโตจากลูกหนี้ที่ติดหนี้คุณนานแล้วนั่นเองนะคะ ทุกคนและนี่คือสิ่งนะคะที่สำคัญที่คุณจะได้รับนะคะ ก็คือนะคะปัญหาที่คุณเจออยู่ขณะนี้กำลังจะออกไปจากชีวิตคุณภายในปีมะโรงนี่แหละค่ะนะคะ ก่อนปีมะเสงแน่นอนค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ภายในสิ้นเดือนนี้เร็วๆนี้แหละค่ะทุกคนวันหรือว่าช้าสุดก็คือปีมะเสงก็คือเดือนเมษายนนั่นเองนะคะ ทุกคนวันนี้แม่หมอก็ขอไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ